ที่ผมศึกษามาพระเจ้าชินพิวชินเนี่ยก็แต่งตั้ง พระธิดาองค์โตของพระเจ้าเอกทัตเป็นมเหสี พระธิดาเป็นมเหสีไปแล้วอยู่ในพระราชวังเนี่ยท่านก็มีบทบาท ตั้งแต่ก็เลยท่านก็เลยเนี่ย ขอร้องพระมหากษัตริย์ให้ อยากจะชม ศิลปะ อยุธยา
ครับ
แล้วก็ให้ช่องวันของอังว่า แล้วก็ให้ชมศิลปะนาฏศิลป์ของอยุธยา ก็ในพระมหากษัตริย์ก็สุดท้ายอันนี้อนุญาตไม่ได้ชัดเจนว่าท่านสั่งให้ใครเป็นแสดง แต่ว่าลองสันนิษฐานก็คือว่าน่าจะเป็นเจ้าฟ้าหญิงกุณฑลกับเจ้าฟ้าหญิงมงกุฎ บทละครอันดาวรีปรินซ์ มาที่นี่เนี่ยมาละเกินแสดงเนี่ย
ครับ
เนงก็คือรามายณะ แล้วก็สองก็คืออิเหนา
ครับ
เนี่ยรามายณะก็ดีอิเหนาก็ดีอันนี้เป็น วิทยานิพนธ์ก็ได้หรือความงาน ที่ ย่อยิ่งของเจ้าฟ้าหญิงท่านสององค์
ครับ
แสดงมานะ22 ปีเป็นภาษาไทยตลอด
อ๋อเรื่องอย่างนี้นะ
มาถึงสมัยของพระเจ้าบดุงมาถึงอังวาแล้ว
ครับ
2332 ก็พระเจ้าบดุงก็รับสั่งว่า ให้แปล เป็นภาษาพม่า ก็ตรงนั้นเล่มแปลเป็นภาษาพม่า
ถึงจะมาเป็นบทบาทของอุสะอะไรในยุคหลังๆ
ใช่อันนี้นะอุตสาห์เนี่ยใช่ครับวิธีการแปลก็ในบันทึกไว้ชัดเจน
ครับ
ชัดเจนก็คือว่าเจ้าชายฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายที่ชำนาญ ที่บทละคร เนี่ยต้องอ่า
อืม
นฉบับไทย
ครับ
นะอ่านให้ฝ่ายพม่าฟัง ฝ่ายพม่าก็มีเป็นศิลปินที่ยิ่งใหญ่มี7ท่านอุตส่าห์รวมกันด้วยหลังจากนั้นก็ท่านก็เรียบเรียงเป็น ภาษาพม่าที่สวยงาม
ครับ
ขึ้นมาก็เป็น อิเหนา